สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนัทนะคะที่ปรึกษาฝ่ายขาย United Honda ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะนัทจะขอนำเสนอเจ้าตัว Honda HR-V นะคะ ซึ่งเป็นรถ SUV ดีไซน์สปอร์ตพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยค่ะ ค่ะและสำหรับเจ้าตัว HR-V คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด 1.8 ลิตร ซึ่งมีแรงม้าสูงสุดถึง 141 แรงม้าค่ะ ค่ะ แล้วมาต่อกับรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าตัว HR-V คันนี้นะคะ ซึ่งมีความหรูหราและสปอร์ตค่ะ ด้วยไฟนะคะที่เป็นแบบ Full LED นะคะ พร้อมกับ Daytime Running Light ในตัวเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย เขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ล้อของเรานะคะจะเป็นล้อแบบล้ออลลอยนะคะ ขนาด 17 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ กระจกมองข้างนะคะ ซึ่งมีไฟเลี้ยวในตัว และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะคะ จะมีเลนวอชให้ด้วยค่ะ มือเปิดประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมค่ะ และสำหรับไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะก็จะมีกล้องสำหรับถอยจอดให้กับผู้ขับขี่ด้วยค่ะ และมีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับกุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบ Smart Key นะคะ ซึ่งในด้านหลังนะคะจะมีปุ่ม 2 ปุ่มนะคะ ซึ่งปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มสำหรับล็อกรถนะคะ และปุ่มที่ 2 ข้างล่างนะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อกรถค่ะ เพียงเรากดนะคะ ล็อกรถ และถ้าเราปลดล็อกรถนะคะ ไฟจะกระพริบขึ้น 1 ครั้งค่ะ ค่ะ และเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแค่กุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็สามารถที่จะปลดล็อกรถและล็อกรถได้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะนำมือ จับเข้าไปนะคะ ก็สามารถเปิดประตูได้ โดยที่เราไม่ต้องเปิดใช้โดยรีโมทเลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะทำการล็อกรถนะคะ ก็สามารถล็อกได้ โดยการกดปุ่มสีดำค่ะ วิธีการเช็คนะคะ สามารถเช็คได้จากประตูด้านหลังค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าอยากจะเช็คที่ประตูด้านหน้านะคะ ใช้ 2 นิ้วนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเช็คได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่สำหรับผู้ขับขี่ที่ชอบลืมล็อกรถนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ชื่อฟังก์ชัน Walk Away Auto Lock ค่ะ เพียงแค่กุญแจอยู่ในตัวเรานะคะ ปิดประตู ไฟแจ้งเตือน 1 ครั้งนะคะ และเมื่อเราออกห่างจากตัวรถ 1.5 เมตรนะคะ หรือ 30 วินาที ระบบจะล็อกให้อัตโนมัติค่ะ ค่ะและสำหรับที่เปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ และที่เปิดฝาถังน้ำมัน จะอยู่บริเวณด้านขวาของผู้ขับขี่ค่ะ วิธีการเปิดนะคะ เพียงแค่ดึงเข้าหาตัวค่ะ ฝากระโปรงก็จะเปิดนะคะ และในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ดึงเข้าหาตัวเลย แค่นี้ก็เปิดได้แล้วค่ะ และวิธีการเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เรามองสัญลักษณ์ตัว H นะคะ ด้านในนะคะจะมีสลักอยู่ เราโยกไปทางด้านขวานะคะ แค่นี้ก็เปิดฝากระโปรงรถอย่างง่ายดายแล้วค่ะ ในส่วนของก้านค้ำฝากระโปรงรถนะคะ ก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะคะ ให้ผู้ใช้รถนะคะ หยิบตรงนี้นะคะ ขึ้นมา แล้วก็ค้ำที่ ตรงช่องที่ค้ำฝากระโปรงรถนะคะ วิธีการปิดฝากระโปรงรถนะคะ จับฉนวนกันความร้อนเหมือนเดิมค่ะ และ ทิ้งลงประมาณ 1 คืบนะคะ นี่เป็นวิธีการปิดที่ถูกต้องที่สุดค่ะและสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะคะ สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ได้ตั้งแต่ E85 E20 แก๊สโซฮอล์91 และแก๊สโซฮอล์95 ค่ะ หรือว่าสังเกตได้นะคะที่ฝาถังน้ำมันนะคะ มาต่อกันที่การใช้งานในส่วนของฝาท้ายหลังนะคะ วิธีการใช้งานง่ายนิดเดียวค่ะ สังเกตที่สัญลักษณ์ตัว H นะคะ ด้านล่างจะมีปุ่มยางอยู่ค่ะ กดนะคะ แล้วเปิดเบาๆนะคะ เสริมนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีกล้องนะคะ ถอยจอดนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราจะมีโช้คนะคะสำหรับประตูท้าย และด้านล่างนะคะ จะมีชุดยางอะไหล่นะคะ และชุดซ่อม มาต่อในส่วนของการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นนะคะ 1 เลยค่ะ ในตัวน้ำมันเบรกนะคะ ควรจะเติมนะคะ ให้เต็มในปริมาณที่ Honda กำหนดไว้ และในส่วนของน้ำฉีดกระจกนะคะ ควรจะเติมให้เต็มเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าถ้า ต้องการที่จะเติมน้ำยาแชมพูลงไปนะคะ ก็ผสมอย่างเจือจางที่สุดนะคะ และใส่เข้าไปในนี้นะคะ ต่อมานะคะในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ ควรจะเช็คทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของหม้อพักน้ำสำรองนะคะ จะมีน้ำหล่อเย็นของ Honda อยู่ค่ะ แบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 50,000 กิโลแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะ ทั้งนี้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ ที่จะเดินทางไกลควรจะเช็ครถทุกครั้งนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ ค่ะและสำหรับเจ้าตัว HR-V คันนี้นะคะ เขาเป็นรถ SUV และแน่นอนค่ะ รถ SUV เป็นรถอเนกประสงค์ ในส่วนของตัวรถนะคะ สามารถพับเบาะได้ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันค่ะ โหมดที่ 1 นะคะ จะเป็นแบบ long mode นะคะ ก็คือพับแบบยาว และแบบที่ 2 ก็คือสามารถพับได้ทั้งหมดเลย และแบบที่ 3 นะคะ สามารถพับได้ในทรงสูงค่ะ รถ Honda HR-V นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น EL ภายในจะเป็นสี Two Tone Ivory นะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูสว่างตาสบายตามากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น EL นะคะ จะมีโหมดที่เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับจะปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางด้วยกันค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันในพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะคะ ที่ใช้มากมายนะคะ อย่างเช่น 1 ค่ะ ปุ่ม Cruise Control นะคะ ปุ่มนี้นะคะจะช่วยควบคุมนะคะความเร็วนะคะ 2 ค่ะจะเป็นปุ่ม iMix ตัวนี้สามารถใช้ตั้งค่ารีเซ็ตหน้าจอได้ และก็ปุ่มต่อไปค่ะ จะเป็นปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ หรือใช้คำสั่ง Siri ก็ได้นะคะ ถ้าใครใช้ Apple นะคะ และปุ่มถัดมานะคะ จะเป็นปุ่ม Audio Control Switch นะคะ ตัวนี้จะใช้ควบคุมกับตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เลือกเพลงต่างๆ ได้ค่ะ และเพิ่มความสนุกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นตัว HR-V คันนี้นะคะ ยังมีปุ่ม Paddle Shift 7 Speed ด้วยค่ะ สำหรับหน้าจอ HR-V นะคะ จะมีความกว้างถึง 7 นิ้วด้วยกัน ตัวนี้นะคะจะรองรับ Audio นะคะ แล้วก็ตัว Bluetooth สามารถรับสายวางสายได้นะคะ FM AM ได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นการโทรศัพท์ก็ได้ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ในส่วนของ Apple CarPlay ก็รองรับเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ แค่เสียบสาย USB ด้านล่างนะคะ และเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ รอให้ Connect สักครู่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นในโหมดของหน้าจอใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ และในส่วนการใช้งานนะคะคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบนะคะแอร์ที่เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถปรับระดับแรงลมนะคะ อยู่ที่ด้านซ้ายนะคะ หรือจะเป็นอุณหภูมิของแอร์นะคะ จะอยู่ที่ด้านขวา ระบบไล่ฝ้าหน้าหลังนะคะ ระบบไล่อากาศเข้านะคะ หรือไล่อากาศออกนะคะ แล้วก็จะมีแบบออโต้ก็ได้ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและเบรกโฮค่ะ เบรกโฮตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผู้ขับขี่มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในกรณีที่รถติดไฟแดง หรือต้องการเบรกในระยะสั้นนะคะ สามารถใช้เบรกโฮตัวนี้ได้เลยค่ะ และยังมีอีกปุ่มที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Econ Mode ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ เกียร์ แล้วก็แอร์ค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี ตัว USB นะคะ ที่สามารถเสียบกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็จะมีตัวช่อง power outlet นะคะ สำหรับรถยนต์รุ่น hr-v นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นด้วยกัน จะมีรุ่น E EL และรุ่น RS ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Honda HR-V หรือว่าจะเป็นรถ Honda รุ่นอื่น ๆ สามารถเข้ามาแวะชมได้ที่โชว์รูม United Honda นะคะ อยู่ตรงข้าม The Circle ถนนราชพฤกษ์ค่ะ หรือว่าจะติดต่อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ได้ที่นี่เลยค่ะ และก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube United Honda แล้วมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ